เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ City ปี 05 สดได้ผ่อนได้ด้วยครับคันนี้สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ก็ฟรีดาวน์กันไปเลยครับ รถสวยๆเป็นรถบ้านแท้100%เลย ไม่ใช่รถประมูลครับคันนี้ ผ่อนเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ จองเพียง 1,000 บาท ไม่ผ่านกินดีคืนเงินจองครับฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สำหรับคันนี้ครับรถสวยๆผ่อนได้ครับรถบ้านสวยๆเดิมๆผ่อนไม่แพงด้วย ก็ฝากกดถูกใจไปด้วยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับตอนนี้ก็มารีวิวดูคันนี้กันรอบๆก่อนครับเป็น Honda City ครับ ปี 48 เครื่อง 1.5 idsi ครับเกียร์ธรรมดาพร้อมใช้งานเลยรถบ้าน สภาพสวยๆเดิมๆจัดไฟแนนซ์ได้ครับฟรีดาวน์ ผ่อนประมาณ 2,700 กว่าบาทครับ 72 งวด หรือถ้าติดเครดิตก็ดาวน์เพียง 28,000 บาทเท่านั้นครับจบเลยไม่ต้องค้ำซื้อคนเดียวได้เลยครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับเบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา ครับคันนี้ก็สวยๆคันหนึ่งนะครับ เครื่องไม่แก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเครื่องดีช่วงล่างนิ่มแอร์เย็นนะครับเครื่องเสียงมีฟัง กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับมีกุญแจรีโมทให้ด้วย ภาษีปีหน้าเลยนะครับภาษีปี 66พิกัดดูรถอยู่สารพีนะครับอำเภอสารพี ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่เชียงใหม่นะครับอำเภอสารพีถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เห็นรถสวยๆถูกๆผ่อนได้ดาวได้ก็มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ลองดูกันก่อนนะครับคันนี้ ประกอบการตัดสินใจภายในยังสวยเบาะผ้าไม่ขาดครับห้องโดยสารสะอาดตามรูปนี้เลย นี่เลยนะครับเบาะหลังพับได้นะครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับไม่มีรอยชนหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีตัดต่อ ห้องเครื่องสวยๆตะเข็บซอกหลืบเดิมครับน็อตไม่ขยับกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ